พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์พระราชทานผ้าพระกฐินนำมาถวายพระสงฆ์จำพรรษาณพระอารามหลวงในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประกอบด้วยวัดโปรดสัตว์วัดตโนดเตี้ยวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารวัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารวัดบรมวงศ์อิสรวรารามวรวิหารวัดกษัตราธิราชวรวิหารและวัดชูจิตธรรมารามเป็นต้น พระกฐินพระราชทานคือกฐินที่พระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้ผู้แทนพระองค์ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรเอกชนคณะบุคคลหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งนำไปถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในพระอารามหลวงต่างๆทั่วราชอาณาจักร ส่วนการขอรับพระราชทานผ้าพระกฐินนั้นต้องประสานกับกรมการศาสนาว่าพระอารามหลวงใดยังไม่มีผู้ขอรับพระราชทานผ้าพระกฐินเมื่อทราบข้อมูลว่าพระอารามหลวงใดยังไม่มีผู้ขอรับพระราชทานจึงแจ้งความประสงค์ขอรับต่อเจ้าอาวาสพระอารามหลวงที่จะถวายผ้าพระกฐินแจ้งต่อกรมการศาสนาหรือแจ้งต่อผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีพระอารามหลวงตั้งอยู่ นายวิทยาผิวผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ พระบิดาแห่งฝนหลวง ในโอกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริ คิดค้นการทำฝนหลวง เพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของเกษตรกร และประชาชนที่ประสบภัยแล้ง ทั้งนี้เพื่อจารึกไว้เป็นวันสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทย และเป็นวันสำคัญของปวงชนชาวไทย ที่ร่วมแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ นายธานินทร์ไกรวิเชียรองคมนตรี เป็นประธานเปิดงานทศวรรษหัตถกรรมไทย ใต้ร่มพระบารมี จัดขึ้นในโอกาสฉลองวันคล้ายวันสถาปนา สิบ ปี ด้วยการสืบสานงานหัตถศิลป์ของชาติ เทิดพระเกียรติใต้ร่มพระบารมี ภายในงานได้รวบรวมผลงานและกิจกรรมเด่นตลอดระยะเวลาหนึ่งทศวรรษที่หาชมได้ยาก โดยเฉพาะการรวบรวมผลงานระดับชั้นบรมครูแห่งงานศิลปหัตถกรรมไทยมาให้ได้ชื่นชมกับความวิจิตรปราณีต พลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสาวภาพ ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานมอบถุงยังชีพแก่ผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ป่วยเอดส์จำนวน แปดร้อยหกสิบ ชุด พร้อมมอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้เดือดร้อน รายละ สามพัน บาท จำนวน ยี่สิบเจ็ด ราย ภายใต้กิจกรรมโครงการ น้ำพระทัยพระราชทานสี่มุมเมือง เพื่อช่วยเหลือประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลบ้านกุ่ม อำเภอบางบาน ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และเจ้าคณะจังหวัดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในจังหวัด ร่วมพิธีพุทธาภิเษกองค์จำลองพระอุบาลีมหาเถระ จำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ องค์ โดยเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเช่าบูชา สืบเนื่องจากศรีลังกามอบองค์จำลองพระอุบาลีแกะสลักจากไม้มะฮอกกานี นำไปประดิษฐานในพิพิธภัณฑ์พระอุบาลี วัดธรรมาราม หลังรัฐบาลอนุมัติงบประมาณจัดสร้างจำนวน สิบ ล้านบาท ซึ่งจะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดโครงการประชาสัมพันธ์การป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา พบว่าจากการลงพื้นที่ทั่วประเทศในช่วง สี่ถึงห้า เดือนที่ผ่านมา พบเด็กนักเรียนเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดร้อยละ ห้าถึงสิบ และเมื่อตรวจปัสสาวะเด็กตามโรงเรียน ยังพบเด็กมีปัสสาวะสีม่วงอีกถึงร้อยละ สามถึงสี่ ยังไม่รวมถึงเด็กบางส่วนเมื่อรู้ว่าจะมีการตรวจจะหยุดเรียนทันที ดังนั้นจึงไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าในโรงเรียนจะไม่มีเด็กติดยาเสพติด จึงขอให้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดนำร่องต่อโครงการดังกล่าว เนื่องจากมีความพร้อมในทุกด้าน ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับประกาศเกียรติคุณยกย่องให้เป็นบุคคลตัวอย่างแห่งปีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากคณะกรรมการอำนวยการจัดงานรางวัลไทย โดยมีพลเอกพิจิตรกุลวณิชองคมนตรีเป็นประธานมอบรางวัลณศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทั้งนี้เพื่อเป็นเกียรติประวัติส่วนตัวครอบครัวและวงตระกูลและเพื่อเป็นผู้นำสังคมไทยรุ่นใหม่ดังเจตนารมณ์คุณภาพคนไทยเพื่อคุณภาพสังคมไทย ขณะเดียวกันนายวิทยาผิวผ่องยังได้รับปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ด้านการท่องเที่ยวจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิเนื่องจากเป็นนักบริหารที่มีความรู้ความสามารถและทุ่มเทอุทิศตนในการพัฒนาจังหวัดในทุกด้านโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวซึ่งมีผลงานและความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ นายณัฐีบ่อสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยนางสมทรงพันเจริญวรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้การต้อนรับคณะสื่อมวลชนเวียดนามในโอกาสเดินทางเข้ามาศึกษาข้อมูลของจังหวัดทั้งด้านการท่องเที่ยวประเพณีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวกรุงเก่าที่มีประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามพร้อมเยี่ยมชมศูนย์ข้อมูลการท่องเที่ยวโบราณสถานและพระราชวังโบราณ ประชาชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีลอยกระทงหลายพื้นที่ในจังหวัดเช่นบึงพระรามทุ่งภูเขาทองวัดกษัตราธิราชวัดพนัญเชิงวรวิหารป้อมเพชรรวมถึงอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีทุ่งหันตราจัดพิธีกรรมทางศาสนาด้วยการอาบน้ำเพ็ญในช่วงพระจันทร์เต็มดวงซึ่งถือเป็นการชะล้างสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวเองโดยนิมนต์พระครูเกษมจันทวิมลหรืออาจารย์แดงทำพิธี คณะแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์หลังจากนำคณะแพทย์กว่า ห้าร้อย คนจาก หกสิบห้า ประเทศร่วมประชุมนานาชาติด้านการแพทย์และสาธารณสุขชนบทในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วยังร่วมลอยกระทงที่บริเวณโบราณสถานป้อมเพชรเนื่องในเทศกาลลอยกระทงซึ่งถือเป็นโอกาสดีที่คณะแพทย์จากทั่วโลกได้ซึมซับสัมผัสประเพณีวัฒนธรรมอันงดงามและทรงคุณค่าของไทย สภาวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจัดงานรักผ้าไทยสายใยวัฒนธรรมโดยมีหัวหน้าส่วนราชการร่วมเดินแฟชั่นโชว์ผ้าไทยสวยสดงดงามทั้งนี้เพื่อปลุกกระแสค่านิยมการใช้สินค้าที่ทำจากผ้าไทยให้เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศโดยเฉพาะรณรงค์ให้เด็กเยาวชนและประชาชนใช้ผ้าไทยในชีวิตประจำวัน
เทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นทีวีวิทยุอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์ที่เพื่อนๆคุยกันเช้าคุยกันเย็นและคุยกันทุกนาทีก็ว่าได้สิ่งเหล่านี้ทำให้โลกสามารถติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็วซึ่งขณะนี้โลกาภิวัตน์นี้ได้แทรกซึมเข้าไปทุกพื้นที่และเชื่อมโยงครอบงำไปยังโลกเศรษฐกิจจนเกิดการขยายตัวของการบริโภคและการใช้ทรัพยากรอย่างมากมายแทบทุกระดับของสังคมแต่ที่แน่ๆการเล่นไลน์ทำให้ต่างคนต่างอยู่ มีโลกส่วนตัวอย่างที่เห็นนี่แหละครับเจ้านาย
เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเฉยๆอย่าใส่ใจมันเลย เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งนะสิ
Wow.